แล้วเรามาดูต้นบอนนาญี่ปุ่นที่เราปลูกไว้ในดินนะคะ ตอนนี้นะ ต้นนี้ให้ลูกมาแล้วนะคะ หนึ่งต้น นี่ มีสองใบนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ วันนี้นะคะ แม่แอมนะคะก็จะมาอัปเดตนะคะ ต้นบอนนาญี่ปุ่นนะคะ ที่เอ่อเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ แม่แอมได้ซื้อมาสองต้นนะคะ แล้วก็ได้ทำการทดลองนะคะ ปลูกในดินนะคะ ซึ่งเป็นปลูกในกระถางในดินปกติ แล้วก็อีกหนึ่งต้นนะคะ เราก็นำไปปลูกลงในดินบัวนะคะ เป็นการปลูกแบบในน้ำนะคะ วันนี้แม่แอมก็เลยจะมาอัปเดตนะว่าต้นบอนนาญี่ปุ่นของเราเนี่ยได้ที่ได้ทำการเอ่อทดลองปลูกทั้งสองแบบก็คือแบบในดินแล้วก็แบบในน้ำเนี่ยเอ่อต้นบอนนาญี่ปุ่นของเรานะคะ เขาเติบโตเอ่อได้แบบไหนได้ดีกว่ากันนะคะ ก็อันนี้เป็นการทดลองแบบของแม่แอมนะคะ ซึ่งแม่แอมก็ได้ทำการเอ่อดูนะคะ แล้วก็สังเกตต้นบอนนาญี่ปุ่นของเรามาตลอดหนึ่งเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่ต้นแรกกันก่อนเลยนะคะ ต้นแรกเนี่ยก็คือเราปลูกไว้ในน้ำนะคะ ก็คือเป็นดินบัวนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นใบนะคะของน้องนะที่ออกมานะคะ นี่นะคะ ก็คือใบเขาจะมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ จากเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะ ความสูงของน้องก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะน้องก็ออกลูกนะคะ ออกมาแล้วหนึ่งต้นนะคะ นี่ ก็คือเป็นต้นเล็กต้นนี้นะคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วหนึ่งต้นนะ นี่นะคะ โดยในอ่างเนี่ยแม่แอมก็ใส่ในส่วนของตัวแหนเข้าไปด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต้นแรกที่เราได้ปลูกเอาไว้ในน้ำนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูต้นที่เราปลูกไว้ในดินนะคะ ที่ปลูกไว้ในกระถางนะ นี่เลยต้นนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นที่เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วที่เราซื้อมาพร้อมกันนะคะ ก็คือต้นนี้กับต้นนี้นะคะ เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วที่เราได้ทำการปลูกพร้อมกัน แต่ว่าต้นนี้นะ เราได้ทำการปลูกไว้ในดินนะคะ ก็คือในกระถางดินแบบนี้นะคะ นี่สังเกตนะคะ ต้นที่เราปลูกไว้ในดินนะคะ น้องจะมีใบที่ใหญ่มากนะคะ น้องจะแตกยอดนะคะ แตกใบใหม่ออกมาเร็วมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้องมีความ สูงนะคะ แล้วก็มีใบที่ใหญ่ขึ้น ใบ สองสาม ใบแรกนะคะ ที่ออกมาน้องจะเป็นใบสีเขียวแบบนี้นะคะ ซึ่งเขียวแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ใบต่อๆมานะคะ น้องก็จะมีความด่างขึ้นมาเลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ตรงนี้ส่วนที่เป็นไหม้ตรงนี้ไปอะค่ะ คือส่วนตรงนี้น้องมีความเหลืองแบบนี้นะคะ เยอะ ซึ่งพอมีความเหลืองแบบนี้เยอะเนี่ย ใบน้องตรงนี้ก็คือจะไหม้ไปก่อนเลยนะคะ ส่วนตรงอื่นๆเนี่ยของน้องก็ยังสวยเป็นลายสวยเหมือนเดิม นี่นะคะ ใบนี้นะคะที่ออกมาแรกๆนะ น้องออกมาแบบเป็นแบบใบฮาร์ปเลยนะคะ คือตรงที่หายไปเนี่ย น้องจะมีความเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เหลืองไปครึ่งใบเลยนะคะ แล้วน้องก็เพิ่งจะเหี่ยวออกไปนะคะ ไหม้แล้วก็เหี่ยวออกไป แม่แอมก็เลยดึงน้องออกไป ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่ครึ่งใบนะคะ แต่ว่าส่วนที่เหลือตอนนี้น้องก็ยังสวยอยู่นะ ส่วนใบที่ออกมาใหม่นะคะ ก็นี่เลย ใบล่าสุดที่ออกมานะคะ ใบน้องก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือของเราอีกนะคะ นี่เห็นไหม แล้วลายน้องก็สวยขึ้นมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีความด่างนะคะ เขียวเหลืองมาพร้อมมาครบเลยนะคะ นี่ แล้วตอนนี้น้องก็มียอดใหม่ขึ้นมาแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของตัวลำต้นของน้องนะคะ เห็นไหม สังเกตนะคะ ที่ลำต้นของน้องเนี่ยจะมีความด่างนะคะ ลำต้นของน้องจะมีแบบ ลายเหลืองเขียวมาเลยนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นใบใหม่ที่กำลังขึ้นมานี้ละกันว่าเขาจะออกมาเป็นลายแบบด่างแบบไหนนะคะ มาดูในส่วนของตัวลูกบ้างดีกว่านะ ว่าในส่วนของตัวบอนนาญี่ปุ่นที่เราปลูกไว้ในกระถางเนี่ยค่ะ เขาให้ลูกแล้วก็ให้ไหลมาเท่าไหร่แล้วนะคะ จากที่แม่แอมให้ดูก็คือบอนนาญี่ปุ่นที่เราปลูกไว้ในน้ำต้นนี้นะคะ เขาให้ลูกมาแค่ต้นเดียวนะ แล้วก็ถ้าสังเกตดูนะคะ ในนี้นะ ยังไม่มีไหลนะคะ หรือว่ายังไม่มีต้นใหม่โผล่ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเรามาดูต้นบอนนาญี่ปุ่นที่เราปลูกไว้ในดินนะคะ ตอนนี้นะ ต้นนี้ให้ลูกมาแล้วนะคะ หนึ่งต้น นี่ มีสองใบนะคะ อันนี้เป็นใบแรกนะคะ ยังไม่มีความด่างนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นใบที่สองนะคะ ก็คือเอาจริงใบที่สองเนี่ย <laughs> ใหญ่พอๆกับใบที่ปลูกไปเมื่อเดือนเดือนที่แล้วเลยนะคะ อันนี้เพิ่งเกิดมาได้สิบกว่าวันเองนะคะ ใหญ่เร็วมากเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนก้านนะคะ ลำต้นของน้องก็เห็นไหม ก็มีลายนะคะ เห็นไหม มีลายขึ้นมาเหมือนกัน ส่วนต้นลูกเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ อีก สองสาม วันแม่แอมก็กะว่าจะตัดน้องนะคะ ออกไปปลูกลงในกระถาง แยกปลูกอีกกระถางหนึ่ง นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็มีไหลนะคะ มีไหลมาแล้วด้วยนะคะ ไหลก็คือมาจากต้นลูกต้นนี้นะคะ นี่เข้ามาด้วยกันเลยนะ นี่มาแล้วหนึ่งไหลนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีแทงยอดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ จากตัวลูกต้นลูกนะ แล้วก็มีไหลนะคะ มาจากต้นแม่นะคะ อีกไหลหนึ่งนี่คือกำลังมาแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาละ แล้วก็จะมีอีกไหลหนึ่งนะคะ นี่เลย ไหลนี้นะคะ เริ่มยาวแล้ว มาจากต้นแม่ แล้วก็กำลังจะ เอ่อ แตกต้นใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม ฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยนะคะ ว่าลำต้นของต้นแม่ต้นนี้นะคะ นี่ มีความด่างมากเลยค่ะ ด่างตั้งแต่ลำต้นจนถึงโคนเลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ ใบน้องก็สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าตอนนี้นะ ให้แม่แอม เอ่อ ฟันธงนะคะ ว่าถ้าให้เลือกนะ ระหว่างปลูกบอนนาญี่ปุ่นไว้ในดิน ในกระถางแบบนี้กับปลูกไว้ในน้ำในดินบัวแบบนี้นะคะ แม่แอมเลือกที่จะปลูกน้องไว้ในดินนะคะ น้องจะโตเร็วมากๆเลย น้องจะแตก เอ่อ ยอดออกมาเร็ว ใบใหญ่มากนะคะ แล้วก็ถ้าสิ่งที่แม่แอมเห็นตอนนี้ก็คือเวลาที่น้องอยู่ในน้ำแบบนี้ น้องจะเติบโตช้ามากนะคะ ถ้าดูเนี่ยเห็นไหมคะ อันเนี้ยเพิ่งขึ้นมานะคะ ใบเนี้ยเพิ่งขึ้นมา น้องยังไม่แทงยอดใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ มีแต่ตัวลูกขึ้นมาแค่ต้นเดียวเองนะ สำหรับโดยส่วนตัวแม่แอมนะคะ แม่แอมคิดว่าการที่เราปลูกต้นบอนนาญี่ปุ่นไว้ในดินนะคะ จะเติบโตได้เร็ว แล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ มากกว่าที่แม่แอมนะคะ ปลูกในน้ำแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวแม่แอมคิดว่าอาจจะต้องขุดนะคะ ต้นบอนนาญี่ปุ่นตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ย้ายน้องนะคะ ไปปลูกไว้ในดินแบบนี้นะคะ ซึ่งในดินแบบนี้แม่แอมก็ใช้เป็นดินผสมเอานะคะ ก็คือใส่ดินนะคะ แล้วก็ผสมพวก เอ่อ ขุยมะพร้าวนะคะ สับเนาะ แล้วก็ใส่ในส่วนของเพอร์ไลท์นะคะ ลงไปเนาะ แล้วก็แม่แอมก็จะใช้จานรองแบบนี้ด้วย แล้วซึ่งส่วนการรดน้ำเนี่ย แม่แอมก็จะรดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะ เพราะว่าน้องชอบความ เอ่อ ความแบบความชื้นเยอะนะคะ พอน้องมีชอบความชื้นเนี่ย ก็จะทำให้น้องเนี่ยแตก ใบใหม่ได้เร็วนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ แล้วก็มีใบสวยแบบนี้ แล้วก็ ออกลูกเร็วด้วยนะคะ นี่ต่างจากต้นนี้เลยนะคะ ต้นที่ปลูกในน้ำนี่เหมือนกลายเป็นต้นแบบ ต้นแคะไปเลยนะคะ ทำการทดลองให้เพื่อนๆดูเนาะว่าการที่เราปลูกบอนนาญี่ปุ่นไว้ในดิน กับการที่เราปลูกไว้ในน้ำเนี่ย การเติบโตของเขาเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากัน ซึ่งตอนนี้ก็คือเห็นแล้วนะว่าปลูกในดินดีกว่านะคะสำหรับแม่แอมนะ ซึ่งแม่แอมก็คิดว่าในส่วนของเอ่อปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้เราให้ต้นบอนนาญี่ปุ่นของเราเนี่ยเติบโตได้ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งการปลูกของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน สภาพดินนะคะ อากาศนะคะ ในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีส่วนด้วยนะคะ ก็อย่างคลิปนี้นะคะ แม่แอมก็ทำมาเป็นยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ